ข้าวคลุกกะปิของโปรด ปลา ทอดคุณยาย ปลาทอดสมุนไพร อันนี้ อันนี้คือ ผักโขมอบชีส ร้านนี้ร้านโปรดของน้องจัสมิน อันนี้ข้าวหมูระเบิด สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้ทำวิดีโอเลยค่ะ เพราะว่า เราอยู่บ้านเนาะกับ กับแม่กับคุณยายอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเอออยากใช้เวลาอยู่กับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ทำเนาะ
ผมหลุดอ่ะ
เดี๋ยวหนีบให้ใหม่ พอดีวันนี้เราจะไปทานข้าวกับเพื่อนเนาะ เพื่อนพยาบาลเราเนี่ยค่ะ ที่แบบสนิทกันมาก เราจะอยู่กลุ่มเดียวกัน อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่จบใหม่ๆ เที่ยวด้วยกัน กินด้วยกัน ไปไหนด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปนัด คือเรานัด นัดเจอกันนะคะ แต่ว่าปลอดภัยนะคะ เพราะว่าไปทานที่บ้านของเพื่อนเนาะ แล้วก็เขาก็เป็นพยาบาล เขาก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วเนาะ ก็คือตอนนี้ที่ ที่จังหวัดที่เราอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่เสี่ยงสูงเนาะ
สีแดงเข้ม
คือเป็นสีแดงเข้ม เพราะฉะนั้นเขาก็จะ เอ่อ ไม่ให้ออกจากบ้านตั้งแต่ตี เอ่อ ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสี่ เนาะ แล้วก็ร้านทุกอย่างก็จะปิดไม่ให้นั่งทานที่ ที่ร้าน แล้วก็ให้สั่งทานที่บ้านนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ร้านในห้างอะไรเงี้ยก็ปิดหมดเลยค่ะ และเราก็มาถึงแล้ว คือเราไม่ได้มานานเราหลง
มาเลย
อ้าวเหรอ หนูไม่เคยมาเหรอ
แม่ มาแต่หนูไม่เคยมา
เออ
หนูว่าไม่รู้หรอกแต่หนูอ่ะเปิด Google Map มาวัด
อ๋อเพราะว่าหนูไปเรียนตอนที่น้าจอยทำบ้านหนูไปเรียนที่นู่นเนี่ยที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ คือหนูอ่ะ ไม่รู้ไงก็เลยแม่บอกว่าอยู่วัดก็เปิด Google Map มาวัด
ก๊อกก๊อกก๊อก
เชิญค่ะ
มีใครอยู่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เปิดได้ไหม
ได้ค่ะ
อยู่คนเดียวเหรอคะ
อยู่คนเดียวค่ะ
โสดเหรอคะ โสดใช่ไหมคะ
สดด้วยจริงด้วยอ่ะ
อ๋อ
เพิ่งหุงข้าวให้คุณอ้อมคุณอ้อมอยากกินข้าว
โสด เหรอ จอยเพิ่งลงเวรเหรอ
เออเป็นเช้ายาวเลย
อืม
หิวไหมเนี่ย
ไม่ นั่งคุยกันได้สักพักนะคะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องรีบกลับเนาะ เพราะว่า เราจะต้องกลับเข้าบ้านก่อนสามทุ่มนะคะ วันนี้นะคะเรานำข้าวนะคะไปให้กับ บุคลากรทางการแพทย์เนาะที่โรงพยาบาลที่เราเคยทำงานนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการรับบริจาคนั่นนู่นนี่เยอะแยะเนาะช่วย ช่วยเจ้าหน้าที่ช่วยเอ่อโรงพยาบาลเนาะเพราะว่าเราเรามีโรงพยาบาลสนามเนาะที่นำคนไข้โควิดเนี่ยไปรักษาตัวที่อาการไม่รุนแรงนะคะ แล้วก็เราก็จะมีคนไข้ที่มา admit ที่โรงพยาบาลด้วย แล้วก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแล คนไข้โควิดที่โรงพยาบาลเนาะแล้วก็จะต้องมีการกักตัว เราปกติโรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้อง หาเงินเพื่อที่จะมา support ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็จะมีการขอรับบริจาคสิ่งของอาหารเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยทำข้าวกล่อง เอาไปให้เจ้าหน้าที่ทานกันนะคะ วันนี้เรา เราทำไปทั้งหมด เอ่อมีน้องชายเราร่วมทำด้วยเนาะ ก็สามร้อยกล่องค่ะ ให้ตอนเที่ยงสองร้อยกล่อง แล้วก็ตอนเย็น เอ่ออีกหนึ่งร้อยกล่อง แล้วก็พร้อมกับแซนด์วิช เราก็เลย เอาไปให้ไปมอบให้ที่โรงพยาบาลนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่เนาะเพราะว่าคือทุกคนเขาก็ทำงานเหนื่อยนะคะ แล้วโรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้องหา เอ่ออาหารอะไรหลายอย่างเนาะที่จะไป support หรือไปดูแลเจ้าหน้าที่แล้วก็คนไข้ค่ะ ก็นำบุญนะคะมาฝากทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ซื้ออะไรคะ ก็มีความสุขสำหรับผู้ให้นะคะ แล้วก็ผู้รับเนาะเราก็เอาบุญมาแบ่งเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนได้บุญ เท่าๆกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตทุกอย่างไปได้นะคะ แล้วก็ภาวนาขอให้สถานการณ์โควิดเนี้ยดี กลับมาสถานการณ์กลับมาสู่ปกติให้เร็วที่สุดนะคะ คือร้อนมาก ใช่ ชื่นใจ คือร้อนมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องถือไปก็ได้งั้นเพราะว่าแม่เดี๋ยวคว่ำ นี่ค่ะ น้องป่าอันนี้หนูต้องถือ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมันจะ หนูต้องถือลูก
แค่หน่อเดียวไม่น่าเจ
อืม
แม่ปะ
เราจะเอานี้ไปก่อนใช่ไหม
ก็เขา
หมดยังอะลูก ถามไม่ถามไม่ถามซิทำไมต้องใส่แมส
อันนี้ใส่แมสทำไมนะ
ก็กลัวคนออกไปข้างนอกแล้วจะเอาโรคมาติดแม่ไง
คุณยายก็ติดลูกสาวคุณยายคนแรกล่ะหลังบ้านเนี่ย
ก็รู้แล้ว แม่ก็ใส่อย่างนั้นแหละ
อ๋อใส่ป้องกันตัวเองเพราะว่า
อืม
ลูกหลานออกไปข้างนอกกันบ่อย
อืม เออ
เดี๋ยวจะเอาโควิดมาให้
อืม
คุณยายก็เลยต้องป้องกันตัวเอง
อืม
นิสัยไม่ดีนะลูกหลานเนี่ยเนาะ
อ๋อไอ้นี่นะ
ออกไปข้างนอก
ออกไปประจำแล้วไปทีกลับดึกดื่นแม่ก็กลัว
ตอนนี้เขาเคอร์ฟิวแล้วคุณยายเขาให้กลับ
เขาต้องไปทำ
เขาให้กลับก่อนสามทุ่มแล้วคุณยาย
ไอ้ไอต้องไป
อืมตอน
ดึกไม่ได้แล้ว
ทำงานมา
ตอนเช้าให้ไปออกไปตีสี่ ถ้าใครขายของให้ออกไปตีสี่
โอ้
ถ้าไม่งั้นนะ
ใส่แมสยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมเนี่ย
ก็ใส่คนไปมาไป
ใส่นอนด้วยไหม
ไปมาไปมาก็ใส่นอนก็ได้แม่เคยใส่ ไม่เห็นเป็นไรนะ
<laughs> เดี๋ยวมันหลุดนะ
ไม่ ใส่